สวัสดีครับกับผมนาย Attapon โตกรรมรหัสนักศึกษา ห้าแปดศูนย์สี่ศูนย์สี่หกเก้าเจ็ดหก ครับ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมานำเสนองานในสื่อการสอนนะครับ ส่วนของสื่อการสอนวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแผนภูมิรูปวงกลมนะครับ ในบท เรื่องสถิตินั่นเองอ่ะแผนภูมิรูปวงกลมเนี่ย วันนี้ก็จะนำเสนอในหัวข้อนี้ในการสร้างแผนภูมิรูปวงกลมนั่นเองว่านักเรียนจะสร้างได้ไหมนะครับอ่ะลักษณะการสร้างแผนภูมิรูปวงกลมเนี่ยแน่นอนแล้วว่าถ้าเราจะสร้างเราก็ต้องมีข้อมูลมาก่อนใช่ไหมครับ ข้อมูลที่เราจะสร้างผมก็มีตัวอย่างให้พวกเราดูกันนะครับ วันนี้เนาะ
จากตารางตรงนี้นะครับเราก็สามารถสร้างเป็นแผนภูมิรูปวงกลมได้เลยจากจุดองศาตรงนี้นะครับก็สามารถสร้างเป็นแผนภูมิรูปวงกลมในรูปแบบของ PowerPoint นั่นเอง
หนึ่งวงกลมเนี่ยมีสามร้อยหกสิบองศาใช่ไหมครับ แล้วก็ช่องตรงนี้ก็คือการแบ่งนะครับ แบ่งเป็นสิบองศานะครับสิบองศา ก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามสิบหกช่องนั่นเองนะครับ ในส่วนตรงนี้เนาะ มันก็จะมีวิธีการทำอยู่ใน PowerPoint นั่นเองอ่ะสร้างยังไง เด็กนักเรียนก็สามารถสร้างตามครูได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ แล้วก็ข้อมูลที่เรามีเมื่อกี้นะครับ หามุมมาได้แล้วเราก็นำมาใส่เลยอ่าใส่ได้ยังไง เห็นไหมข้อมูลจาก Apple ก่อนเลยหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องห้าช่องหกช่องเจ็ดช่องเท่ากับ เจ็ดสิบองศาแล้วก็บวกอีกสองช่องเล็กๆใช่ไหมครับก็เป็นเจ็ดสิบสององศาอ่ะ อันดับแรกครูใช้อะไร มีวงกลมนะครับตัดวงกลมมาห้ารูปซึ่งแต่ละรูปต้องเท่ากันและมีจุดศูนย์กลางเดียวกันก็คือมีรัศมีเท่ากันนั่นเองนะครับห้ารูปก็แสดงถึงข้อมูลห้าชุดก็มีแอปเปิ้ลเมลอนลูกแพรแตงโมแล้วก็ส้มนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปก็แต่ละรูปเราก็นำมาตัดที่รัศมีเดียวกันใช่ไหมครับตัดฝั่งเดียวกันทุกๆรูปเลยนะลูกตัดเหมือนกันเลยอ่าเห็นไหมครับสีเขียวสีชมพูที่ตัดให้ดูเมื่อกี้นะครับในส่วนของตรงนี้เนาะทุกๆรูปเราตัดเหมือนกันพอเราตัดเสร็จทำไงเรามานำซ้อนทับกันก็จะเห็นได้แล้วใช่ไหมครับว่ามันเป็นแผนภูมิรูปวงกลมแล้วใช่ไหมครับในส่วนตรงนี้เนาะเห็นได้ชัดเจนจากข้อมูลแต่การสร้างด้วยการทำมือเนี่ยอาจจะไม่แน่นอนเหมือนกับการทำจาก PowerPoint ที่มันเห็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็ทับกันเป็นวิดีโอที่นำให้ดูนะครับ ก็จากวิดีโอตรงนี้เราก็จะหมุนได้ทุกๆส่วนเหมือนกันนะครับของแผนภูมิรูปวงกลมเนี่ยทุกๆสีเราสามารถหมุนสลับได้เหมือนกันหาองศาได้ทุกอันนะครับตรงนี้เนาะจากสื่อการทำมือนั่นเอง อ่ะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจในส่วนตรงนี้นะครับโอเค พอเข้าใจตรงนี้แล้วเราก็ไปกันที่ลงรายละเอียดหรือ detail ที่ลงรายละเอียดหรือ detail นั่นเอง อ่ะเราก็จะมาเห็นในรูปของรูปจริงแล้วในส่วนของตัวจริงเนาะทุกๆส่วนนี้เราสามารถปรับได้หมดนะครับหมุนได้หมดเลยสลับได้ทุกตำแหน่งเลยนะครับสมมติถ้าส้มมีองศาที่มากกว่านี้เราก็ปรับได้นะครับสื่อตัวนี้เนาะนักเรียนก็สามารถนำไปทำได้นะลูกโอเค วันนี้ก็ถือว่าเป็นสื่อการสอนที่อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกันนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสอนที่ให้นักเรียนได้เข้าใจเพิ่มขึ้นแล้วก็ให้นักเรียนรู้จักการสร้างแผนภูมิรูปวงกลมด้วยมือเราแล้วก็สร้างด้วย PowerPoint นะครับโอเคนะคะวันนี้ อ่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย